ร้อยดวงใจ ชมพูฟ้า มุทิตากสินานุสรณ์ ขอแสดงความยินดีกับบุคลากร โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี ที่ได้เกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นายทัศนะไทยอาจ เกิดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เกิดที่โรงพยาบาลศิริราช บ้านที่เกิด เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร การศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต การเงินและการธนาคาร มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มบรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม และได้ย้ายมาที่โรงเรียนปากเพรียววิทยาคม และโรงเรียนปากเพรียววิทยาคมได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี ได้ทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นางนฤมล บูขุนทด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เกิดที่บ้านเลขที่ สามทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลแหลมตะโนด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง การศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มบรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนศรียานุสรณ์ จังหวัดจันทบุรี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้ย้ายมาที่โรงเรียนปากเพรียววิทยาคม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และโรงเรียนปากเพรียววิทยาคมได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี และได้ทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ประวัติครอบครัวคู่สมรส นายสามารถบูขุนทด และมีบุตรหนึ่งท่านคือ นางสาวนรีมาศบูขุนทด นางยุรินทร์ดวงศรีแก้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บ้านที่เกิด บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลทุ่งหวัน อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ระดับการศึกษา ประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดทุ่งหวังใน ระดับการศึกษาประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัดเขาราม ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี จังหวัดปัตตานี ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร กรุงเทพมหานคร เริ่มเข้ารับราชการ โรงเรียนชุบชงโค อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท และปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้กลับเข้ารับราชการ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รับราชการที่โรงเรียนเมืองนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ในตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ย้ายมาที่โรงเรียนปากเพรียววิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด และโรงเรียนปากเพรียววิทยาคมได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี และได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประวัติครอบครัวคู่สมรส ร้อยเอกชัยณรงค์ดวงศรีแก้ว อดีตอาจารย์กองวิชาฟิสิกส์ ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก
และมีบุตรหนึ่งท่าน คือ นางสาวบงกชพร ดวงศรีแก้ว
จบการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
นายสมบัติ เขม้นเขตการ เกิดเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เกิดที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลพวงสองนาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เริ่มเข้ารับราชการวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแขวนกูบ อำเภอสว่างอารมณ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ถัดมาได้ย้ายไปที่โรงเรียนหนองสแก อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนซำม่วง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ย้ายมาที่โรงเรียนกุฏิพระ อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านท่าริด อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ย้ายมาที่โรงเรียนวัดชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ย้ายมาที่โรงเรียนหนองโดนวิทยา จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ย้ายมาที่โรงเรียนสองคอนวิทยาคม จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ย้ายมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ถึงปัจจุบัน ประวัติครอบครัว คู่สมรส นางพนมลักษณ์ เขม้นเขตการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสุธีวิทยา มีบุตรสองท่านคือ หนึ่ง นายแพทย์รติ เขม้นเขตการ จบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรี และนายพีรณัฐ เขม้นเขตการ จบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
หกทศวรรษผันผ่านวันแปรเปลี่ยน คอยหมุนเวียนก้าวย่าง ทางเส้นนี้ วิชาชีพครูจิตวิญญาณนั้นมากมี สร้างน้องพี่เพื่อนครูสู้ด้วยงาน ผอ.สมบัติ เขม้นเขตการเลือดนักสู้ เป็นผู้นำควบคู่สู่สถาน น้ำใจดีรักยุติธรรมล้ำอุดมการณ์ ชนกล่าวขานคุณค่าเลื่องลือไกล สอนภาษาไทยบ่มเพาะพันธุ์เหล่าลูกศิษย์ ให้ข้อคิดมิตรเพื่อนครูสู่พิสัย เป็นกันเองชอบทำบุญแสนสุขใจ รักห่วงใยนามว่าครูณฤมล มาโรงเรียนแต่เช้าทำหน้าที่ ทุกนาทีมีคุณค่าทุกแห่งหน วางแผนไว้เตรียมความพร้อมลุยสู้ทน สำเร็จผลดั่งใจคิดสมดังจิน วิทยาศาสตร์ท่านชำนาญในการสอน ทุกขั้นตอนกระบวนการสร้างแปลงถิ่น ครูยุรินทร์เป็นแบบอย่างได้ยนยิน นามระบินเรื่องระเบียบวินัยดี คอยอบรมสั่งสอนรุ่นสู่รุ่น มอบความรักไออุ่นแสนสุขี มีหลักการมีเหตุผลรสวจี ถ้อยคำนี้บอกรักครูผู้กองการ คหกรรมครูชำนาญสอนคล่องแคล่ว ชนยกย่องกล่าวถึงครูผู้ประสาน จัดอาหารหวานคาวบริการ รักนานนานครูทัศนะแสนใจดี สอนหลายรุ่นศิษย์ได้ดีมีหลักแหล่ง ครูเสริมแรงสนับสนุนตามวิถี
คอยเสริมแรงถามทุกข์สุขชื่นชีวี ครูตุ้ยนี้รักเมตตาศิษย์ทุกคน ศิษย์ทั้งหลายชายหญิงก้มกราบท่าน ร่วมเพาะพันธุ์ดอกกุหลาบก่อเกิดผล เจริญงามสมบูรณ์แบบในบันดล ผลิตคนสู่สังคมให้ได้ดี ร้อยดวงใจของชาวชมพูฟ้า มุทิตาทั้งสี่ท่านด้วยวิถี การเกษียณร่วงมา หกสิบ ปี สวนกุหลาบแดนนี้ไม่ขอลืม นายอนุชิต กิ่งก้าน ประพันธ์ ศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีรุ่นที่เจ็ด
ครับ งานของครูนี้ถือว่าเป็นงานที่สร้างคน เพราะฉะนั้นผมภาคภูมิใจนะครับที่ได้ทำหน้าที่ของคุณครู ถึงแม้ตัวเองเนี่ยจะมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แต่ผมถือว่าผมเป็นครู ที่จะต้องคอยดูแลคุณครู ดูแลนักเรียนเพื่อที่ให้ทำหน้าที่ในการช่วยกันสร้างเด็กนักเรียนให้ไปออกเป็นคนดี คนเก่ง เข้าไปอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยเฉพาะการทำงานที่สวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีนี้ เรามีอัตลักษณ์ของสวนกุหลาบที่จะปลูกฝังให้เด็กนักเรียนเรานั้นเป็นคนดี แล้วก็ออกไปสู่สังคมอย่างเป็นคนที่มีคุณภาพ ถือว่างานครูเป็นงานที่มีเกียรติ ผมภาคภูมิใจที่ได้มาทำหน้าที่ครูในฐานะของผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
วิทยาลัยสระบุรีนี้เออก็มีความสุข เพราะว่าทุกคนก็น่ารัก ที่จะฝากน้องๆก็อยากจะให้ทำงานให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ถึงแม้มันจะได้ผลที่ไม่ไม่อาจจะไม่พึงพอใจสำหรับตนเอง แต่ก็ถ้าเราคิดว่าเรามีความสุขกับการทำงาน มันก็เป็นสิ่งที่ดีกับเรา อยากจะฝากคติไว้นะครับ คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี มีความผูกพันกับโรงเรียนนี้มาก บุคลากรในโรงเรียน มีความเข้าใจกัน มีความรัก มีความปรารถนาดีต่อกัน รักกันเหมือนญาติ เหมือนพี่น้อง มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งครูในยุคปัจจุบันที่บรรจุเข้ามาใหม่เนี่ย ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถ ดังนั้นก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนโดยใช้สื่อที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างไม่เบื่อหน่าย ก็จะเป็นผลดี อยากจะฝากข้อคิดไว้ว่า รักในงานที่ทำ ทำด้วยความตั้งใจ ผลที่ได้คือความสำเร็จ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางนฤมลบูขุนทศ จากการมารับราชการอยู่จังหวัดสระบุรี มีความภาคภูมิใจมากนะคะ พี่ๆน้องๆและบุคลากรทุกคนมีความเป็นกันเอง และให้เกียรติซึ่งกันและกัน จากการทำงานของดิฉัน ดิฉันมีความตั้งใจในการทำงานและบางครั้งอาจจะทำให้พี่ๆน้องๆบางท่าน มีความรู้สึกว่าดิฉันเข้มงวดเกินไป หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ดิฉันก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ไม้พายอันนี้พร้อมที่จะส่งให้น้องๆต่อไป คืออยากให้คนรุ่นหลังน่ะ ให้รู้หน้าที่ตัวเองและก็ทำนะคะ และก็มีคุณธรรม มีวินัยในสิ่งเหล่านี้ ดิฉันว่าการเรียนการสอนก็จะไปด้วยดี แต่เมื่อไหร่ทุกคนไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง การทำงานก็จะมีความบกพร่องนะคะ คติเตือนใจของดิฉันตลอดนะคะ คือรู้หน้าที่ รู้วินัย และก็มีความซื่อสัตย์ ขอขอบคุณค่ะ
ฮารุฮารุฮารุวะนะวะซันขอให้คุณครูโชคดี แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ โชคดี มีชัย มีแรงเซ็นเอกสารสามพันขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ถึงผู้เกษียณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และ
อย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจตลอดไป ด้วยความเคารพและรักเสมอ รักนะคะ ด้วยความซินเซียค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
มีความสุขนะคะ
รักนะ
ในวาระเกษียณอายุราชการในปีนี้
ขอให้สุขีสุขขัง
สุขภาพแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยตลอดไป
ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ
พวกเรากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านมีความสุขหลังเกษียณมากๆนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街が伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มัน